PATA ผนึกกำลังพันธมิตรเตรียมจัดงาน PATA Destination Marketing Forum สองพันยี่สิบสอง ผลักดันสงขลาสู่ธุรกิจไมซ์ เป็นอีกหนึ่งความร่วมมือกันครั้งสำคัญค่ะในการผลักดันภาคการท่องเที่ยวให้กลับมาคึกคักอีกครั้งค่ะ ล่าสุดสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกค่ะ เตรียมจัดเวทีการประชุมสัมมนา PATA Destination Marketing Forum สองพันยี่สิบสอง ภายใต้แนวคิดการฟื้นฟูการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนค่ะ ด้วยคุณค่ามรดกทางวัฒนธรรมและการท่องเที่ยววิถีชุมชนค่ะ โดยความร่วมมือกันจากหลายภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็น ที เซป ค่ะ ททท เอส เซป และอพท ค่ะ โดยงานจะจัดขึ้นค่ะ ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีที่จังหวัดสงขลาค่ะ ในวันที่ สอง ถึงวันที่ สี่ สิงหาคมนี้สำหรับการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ จะมีส่วนช่วยให้จังหวัดสงขลาและเมืองอุตสาหกรรม ไมซ์ซิตี้ค่ะ เป็นที่รู้จักมากขึ้น ซึ่งจังหวัดสงขลาค่ะ เป็นหนึ่งใน ไมซ์ซิตี้ชั้นนำค่ะ ที่มีศักยภาพมีความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพค่ะ ด้วยมนต์เสน่ห์เอกลักษณ์ทางมรดกทางวัฒนธรรม เชื่อว่าจะสามารถต้อนรับตัวแทนผู้เข้าร่วมประชุมได้เป็นอย่างดีค่ะ โดยการลงทะเบียนเข้าร่วมการประชุมค่ะ จะจำกัดผู้เข้าร่วมงาน โดยสมาชิกนานาชาติของ PATA ค่ะ จะได้รับสิทธิ์ในการลงทะเบียนก่อนตามลำดับค่ะ
ก็ต้องขอบคุณทาง PATA และก็ทางภาคีการพัฒนาทุกภาคส่วนนะครับ โดยเฉพาะสสปน นะครับ ททท แล้วก็อพทนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ โดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา นะครับ เทศบาลนครหาดใหญ่ และเทศบาลนครสงขลานะครับ ที่ได้มาเป็นภาคีในการที่จะรับเป็นเจ้าภาพจัดงาน PATA ในครั้งนี้นะครับขอเรียนว่าเราได้เตรียมการมาเกือบหกเดือนแล้วครับในรายการนี้นะครับ เพราะฉะนั้นความพร้อมต่างๆนี้เรายืนยันว่าจังหวัดสงขลาเรามีความพร้อมที่พร้อมที่จะรับการประชุมที่จะถึงในวันที่สองถึงสี่สิงหาคมนี้อย่างแน่นอนครับครับจริงๆแล้วเราเป็นเมือง sport city นะครับก็คือสงขลาเมืองกีฬานะครับก่อนหน้านี้ในช่วงของสถานการณ์โควิดเราก็ได้จัดอีเวนต์การแข่งขันกีฬาในระดับนานาชาติมาหลายกิจกรรม นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ในเรื่องของมาตรการในเรื่องของความพร้อมในเรื่องมาตรการความปลอดภัยทางด้านการแพร่ระบาดของโรคนี้เราได้เตรียมการอย่างเต็มที่นะครับและเรามีอุปกรณ์บุคลากรเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมนะครับเพราะฉะนั้นงาน PATA Destination Marketing Forum ในครั้งนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งนะครับที่เป็นงานใหญ่นะครับในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็มีมาตรการที่สร้างความปลอดภัยนะครับทั้งชีวิตทรัพย์สินและก็สร้างความปลอดภัยทางด้านสุขภาพให้กับ ผู้ที่ร่วมเดินทางเข้ามาร่วมกิจกรรมกับกับเราได้อย่างเต็มที่ครับ
ค่ะสำหรับงาน พี ดี เอ็ม เอฟ อันนี้นะคะก็คือเรา คุมตัวจำนวนของผู้เข้าร่วมอยู่ที่ประมาณ สามร้อย นะคะ สามร้อยถึงสี่ร้อย คน ซึ่งก็มีครึ่งๆมาจากต่างประเทศนะคะ แล้วก็คนไทยเอง ทีนี้เนี่ยในส่วนของภาพเนี่ยคือถ้าเรามองดีๆเนื้อหาของเอ่อคอนเทนต์ของการจัดงานในครั้งนี้เนี่ยคือกระตุ้นการทำการตลาดของพื้นที่ของเมือง ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือการที่กลุ่มของคนที่เดินทางเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นระดับผู้บริหาร แล้วก็เป็นผู้นำทางด้านการท่องเที่ยวในแต่ละประเทศ การตลาดของเมือง แล้วก็เป็นหัวหน้ากลุ่มหรือบริษัททัวร์ที่เป็นเอเจนต์ดังๆ ดังนั้นเนี่ยสงขลาเองอาจจะเคยมีชื่อเสียงเป็น sport city แต่ในมุมมองของการเป็น MICE City ก็ดี หรือแม้กระทั่งการท่องเที่ยวหรือเป็นเมืองหลักเมืองเศรษฐกิจของทางใต้ตอนล่างเนี่ยความมีชื่อเสียงตรงนี้เนี่ยถ้าเผื่อมีงานนี้เข้ามาเนี่ยก็จะช่วยกันกระจายภาพลักษณ์แล้วก็ความพร้อมของสงขลาในการที่จะเป็นเจ้าภาพจัดงานอื่นๆในอนาคตต่อไปค่ะ ในการดึงงานเข้ามาในประเทศเนี่ยมีการแข่งขันเยอะมาก ไม่ใช่แค่ในระดับประเทศนะ ระดับเมืองหลายๆเมืองก็ต้องการที่จะสร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน เราก็มีประเทศหลายๆประเทศนะคะ ประเทศเพื่อนบ้านที่ต้องการที่จะดึงงานนี้ไป ทีนี้เนี่ยเรายัง สามารถที่จะรักษางาน พี ดี เอ็ม เอฟ ซึ่งเคยจัดที่พัทยาแล้วก็ที่ขอนแก่นมาแล้ว ครั้งนี้ ด้วยความสดต้องบอกว่าเป็นความสดและความใหม่ของเมืองนะที่คนหลายๆคนสนใจ เพราะว่าในมุมมองของ MICE City เองนะคะหรือการจัดเป็นเจ้าภาพจัดงานเนี่ยยังไม่คุ้นชิน เพราะฉะนั้นก็เราก็คาดหวังว่างานนี้เป็นอีกงานหนึ่งที่จะทำให้ประเทศไทยแล้วก็สงขลาเนี่ยมีงานอื่นๆเข้ามามากขึ้นค่ะ ประเทศเพิ่งจะเปิดประเทศปลดล็อกตรงนี้เข้ามาก็แต่ในช่วงในช่วงปี ตอนนี้เราเหลือเรานับเป็น fiscal year ของรัฐบาลนะคะ เราจะจบที่เดือนกันยายนเนาะกันยายนก็เหลือ quarter สุดท้ายนะคะ ก็คาดว่าน่าจะมีคนกระตุ้นให้เข้ามาได้ประมาณ ถ้าเป็นต่างชาติก็อยู่ในหลักที่เป็นหมื่นนะคะหมื่นกว่าคนเกือบสอง สองถึงสามหมื่นคน แต่ว่าในประเทศที่เราจะกระตุ้นตรงนี้น่าจะเกิดขึ้นได้เยอะกว่านะคะ ทุกกระทรวงทบวงกรมแล้วก็ภาคเอกชนร่วมกันยกมือเป็นเจ้าภาพที่จะดึงให้เกิดการจัดงานนานาชาติในประเทศไทยให้มากที่สุดค่ะ เริ่มตั้งแต่ตั้งแต่ปลายปีนี้แล้วค่ะ quarter แรกไปจนถึงไปถึงปีหน้าค่ะ ภายใต้แคมเปญ Miss MICE นะคะ MICE to meet you in Thailand ค่ะ
จังหวัดสงขลาณขณะนี้นะครับตั้งแต่เราเปิดด่านนะครับทั้งด่านทางบกด่านทางอากาศ นะครับเราเปิดมาตั้งแต่เดือนมีนานะครับแต่นักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาเนี่ยเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนนะครับเนื่องจากว่ามาเลเซียก็เปิดในวันที่หนึ่งเมษายนนะครับเพราะฉะนั้นณขณะนี้นักท่องเที่ยวทางประเทศมาเลเซียนะครับนักท่องเที่ยวประเทศอื่นๆที่ผ่านทางมาเลเซียแล้วก็เดินทางผ่านชายแดนทางบกที่ด่านสะเดา เนี่ยเข้ามา มากพอสมควรนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เข้ามา เกือบหมื่นคนนะครับนั่นแสดงว่าณขณะนี้สถานการณ์ที่คลี่คลายของโรคระบาดนี้มันเริ่มดีขึ้นนักท่องเที่ยวก็เข้ามาเที่ยวในเมืองในจังหวัดสงขลามากขึ้นโดยเฉพาะในเมืองหาดใหญ่นะครับแล้วสถานบริการต่างๆที่จะรองรับนักท่องเที่ยวนั้นก็อยู่ในมาตรฐานที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกำหนดทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าเราได้เตรียมความพร้อมนะครับในการรองรับนักท่องเที่ยวซึ่งคิดว่าแนวโน้มต่อไปนักท่องเที่ยวคงจะเพิ่มมากขึ้นนะครับเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและเป็นการกลับมาทำให้สงขลาหาดใหญ่นั้นมีความคึกคักเหมือนกับที่ยังไม่เกิดสถานการณ์ก็คิดว่าแนวโน้มคงจะดีขึ้นครับ